โซซาลา โซลาซี
ปัดอ่ะ <laughs> เต็มหน้าเลย หิมะแรกตอน1 ขวบพอดีเลย
Wow.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องPhakdi Manee family นะคะ มีเด็กตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีหิมะตกแต่ว่าตกไม่มากนะคะ ตกนิดๆหน่อยๆเอง ตื่นเต้นไหมครับ
Yeah.
ย่า
En heb je ook nog veel goed.
อ๋อ มันตกใส่ของเล่นด้วยเหรอ
Ja. Ah, ja.
งั้นหนูก็ตื่นเต้นหิมะแรกของหนูเลยค่ะ ยะ อ๋อ มันจังไงคะ มันตกลงมาจากข้างบนใช่ไหมคะ ตกลงมาจากข้างบนใช่ไหมคะ อ๋อ ยะ โอ้โห ทำท่าทำทาง โอ้ย
Kijk, van man ook boodschappen.
อ๋อ อ๋อ มีคนไปซื้อกับข้าวด้วย
Ja.
เดี๋ยวเราก็ไปซื้อกับข้าวด้วย โอเค แล้วก็แวะเล่นหิมะนิดหน่อย
Ja.
โอเคไหม
บอใบไม้ โลปลา บอปิ้ว บอฟ้า บอปาน ฟอนาอา ปอสเปา มอม้า ยอยักษ์ เที่ยว รอเรือ ลอลิง วอแหวน โซซาลา โซลาซี โซเสือ โฮฮี โรตุลา โออัง โอนู
อะไรนะ
โอนู
<laughs>
เย
เย้้ มีเด็กมาเล่นบ้างแล้วนะเนี่ยลูก นี่มีคนเขาทำ snow pop เห็นไหม ตุ๊กตาหิมะนิดหน่อย หิมะแรกของมิลาน่าเลยค่ะ นี่ตอนแรกเขาบอกว่าหิมะจะตกนะคะ แต่เมื่อวานแต่ว่าไม่ตกแต่มาตกวันนี้นะคะ อีกวันหนึ่ง นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว อ่ะลองจับไหมคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนแล้วแม่จะให้หนูมานั่งเล่น เย็นไหมคะ เย็นไหม เย็น ครับลูก ก็มีคนทำไว้ไง หนูจะทำไหม ไม่ต้องทำกระโปรงสิคะ ไม่เอา ไม่ทำของเขาพังเรามาทำของเราไหม ยะ ไปลูกไปซื้อของก่อน เอา
โอเค
สนุกมากใช่ไหม ชอบใช่ไหม รอตั้งนานนะ <laughs>
ทำใจดีค่ะ
เมื่อกี้หนูเล่นอะไร
พี่หมา
หิมะ
ฝนตก
ฝนไม่ตกลูก แต่ว่ามันเป็นน้ำที่มันค้างกับต้นไม้ครับ อันนี้ก็ละลายหมดแล้วนะคะนี่ ลงมาแค่แป๊บเดียวเอง ไม่รู้ว่าจะตกอีกไหม อะไร โยนเลยแม่เหรอ แกล้งแม่เหรอ น้อง <laughs> ห่อไว้เป็นหมีก่อน หนาวนะคะ มีลมด้วย อ้าว ระหว่างทางไม่ถึงสักทีอะซูเปอร์มาเร็ว เอามือมาเร็ว ข้ามถนน เอามือมา ไป อ้าว กว่าจะถึงนะคะทุกคน จับหิมะโยน ใส่แม่ตลอด กว่าจะถึงซูเปอร์ <laughs> แล้วเป็นยังไง เย็นไหม โอ้โห โอ้โห <laughs> นิดหน่อยๆก็เอา <laughs> มีแล้วนั่งงงเลย ตอนนี้เราไปซื้อกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยพามิลาน่ามานั่งแป๊บนึง เอ้ย แกล้งน้องด้วย หนูอยากหยิบไหม เดี๋ยวแม่แกะนี่ทำให้ <laughs> โยนแกล้งน้องเหรอ แม่แกะออกให้ค่ะ แป๊บนึงนะ เนี่ย หนาวก็เข้าบ้านได้ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะ เอาไหม ลองจับไหม เย็นไหมคะ ครับลูก ทำบอ ปัช <laughs> ปัช
มาม่าบอกว่าไม่ต้อง
ให้แม่ทำบอแล้วหนูจะโยน เอาไม่กินดีกว่าลูกเนาะ ปัช โยนใส่น้อง เจเด้นโยนใส่หนูอ่ะ อุ้ย ปัชอ่ะ <laughs> เต็มหน้าเลย ไม่เป็นไรนิดเดียว <laughs> สนุกสนุกอะลูก แค่นั้นแหละ โอ้โหอร่อยปะล่ะ เย็นปะ จ๋าลูก อึ้งอึ้งตึงตึงหิมะแรกตอน1 ขวบพอดีเลย จิ้ว นึกว่าจะไม่มีมาซะแล้ว <laughs> อ่ะ อุ้ย <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> อร่อยปะ อร่อยเลย เย็นนะตี้ <laughs> น้องงง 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 อย่า จ้า จ้า อะ <laughs> น้องอยู่แค่ตรงนี้เองโยนไม่โดน <laughs> โยนใส่ทุกคนสิ โยนใส่ทุกคนไหม เล่นกับทุกคนโยนใส่ทุกคนนี่เฮีย เต็มหน้าแม่เลย <laughs> ไม่โดนทุกคนเลยโดนแม่เต็มๆเลย
ดีดาโคโต
สวัสดีครับ อะไรนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคน
ทุกคน
โอเค เมื่อกี้ หนูชวนเจเด้มาถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่เขาบอก แล้วเขาก็สวัสดีทุกคน โอเค ก็เลยอัดวิดีโอนิดหน่อยนะคะ <laughs> เอาเย็น เย็น เย็นอะ เอ้ย เจเด้นนานๆทีจะโยนถูกนะ ฮะ พอโยนถูกทีก็เต็มหัวเลย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน หาไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นู่นไปเอาปั้นมาใหม่ หนูเล่นอะไรครับ
พี่หมา
หิมะ <laughs> หนูเล่นอะไรนะ พูดให้ชัดๆสิ
พี่หมา
หิมะ
พี่หมา
เนี่ย เต็มแม่เลย ใช่ใช่เลย นี่เจเด้นทำอะไร ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้Phakdi Manee family ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ผมแม่ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่ามกลางหิมะนะคะวันนี้ ตื่นเต้นดีใจมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็ตื่นเต้น